สรุปตารางคะแนน เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีก อีลิท ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า-สองพันยี่สิบหก ก่อนเกมนัดที่ สี่ อัปเดตประจำวันอังคารที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อันดับ หนึ่ง อุนซันฮุนไดมี เจ็ด คะแนน อันดับ สอง วิเซลโกเบ้มี หก คะแนน อันดับ สาม คังวอน เอฟ ซี มี หก คะแนน อันดับ สี่ มาชิดะเซลเวียมี ห้า คะแนน อันดับ ห้า เซี่ยงไฮ้เซินหัวมี สี่ คะแนน อันดับ หก เอฟ ซี โซมี สี่ คะแนน อันดับ เจ็ด ยะโฮดารุนทักซิม เอฟ ซี มี สี่ คะแนน อันดับ แปด ซานเฟรเช่ฮิโรชิมามี สี่ คะแนน อันดับ เก้า เฉิงตูหลงเฉิงมี สาม คะแนน อันดับ สิบ เมลเบิร์นซิตี้มี สาม คะแนน อันดับ สิบเอ็ด บุรีรัมย์ยูไนเต็ด แข่ง สาม นัด ชนะ หนึ่ง แพ้ สอง มี สาม คะแนน และอันดับสุดท้ายอันดับที่ สิบสอง เซี่ยงไฮ้ เอส ไอ พี จี มีเพียง หนึ่ง คะแนน ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับสรุปตารางคะแนน เอ เอฟ ซี Champions League Elite วันนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ